หน้าโคตรหล่อเลยอ่ะ อย่างที่ผมจะอุ้ยหล่อจัดเลยอาจารย์ อย่างที่ผมแจ้งไว้ในคลิปสั้นนะ เพราะว่ามันเป็น รถที่แองเจลิน่า
อยู่ในหนัง ใช่
โจลี่ขับในหนังนะโอ้หล่อจัด คันนี้เป็นรถนำเข้านะ
ไม่ใช่คันนี้นะรุ่นนี้รุ่นนี้
อ่า รุ่นนี้ รุ่นนี้
ไม่ผมเหรอ ไม่เกี่ยวกัน ไม่มีไมค์ไม่คุยแล้ว
<laughs> นี่
เราจะเห็นในหนังฮอลลีวูดหลาย ๆ เรื่องครับใช้ใช้ Triumph Speed รุ่นนี้
ใช่ มัน
ประกอบภาพยนตร์
เคยเห็นมันฉายอยู่ในพวกหนังรักอะ
ใช่ มนลักทรานซิสเตอร์ <laughs> มึงครับเนี่ย
มนรักฟักทองบด
เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยรีวิว คันนี้อาจารย์ผมบอกเลยว่า เจ้าของเก่า พี่เจ้าของเก่า service Red Baron ทั้งคันอาจารย์
ใช่ คันนี้เป็นรถเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ
ผมขอสาระสาระสักคลิปได้ไหม
นะสาระได้ช่วยดับเครื่องที
เออ มาผมถ่ายคลิปให้ดีกว่าเปลี่ยนที่ดีกว่า
มา
อ่ะ
คันนี้เป็น Triumph นะครับ Speed Triple หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าสามสูบหกเจ็ดห้าศูนย์ซีซี
ใช่ รถเดิมๆเลยนะครับ เหมือน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์
มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราถอดอะไรออกไปนะ เดิมๆเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
อืม
ที่บอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาดูหน้าก่อน หน้าคนไม่รู้แบบ เอ้ย ใช่หรือเปล่า
เออ มันดูแบบ
<laughs> มันรถไม่มี fairing ไม่มีอะไรเลยมีเท่านี้เลย
อืม มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่โรงงานอยู่แล้ว
คือ Naked Bike ที่แท้ true เลยตำหนิตำหนิเดี๋ยวบอกก่อน นี่ เห็นปะ เป็นตามดนิดนึง แต่โอ้โหตั้งแต่ปีศูนย์แปดอะ
ใช่
ผมว่าถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ ไม่เมยใช้งานได้ปกติเลยนะ แล้วเทคโนโลยีปีศูนย์แปดให้ upside down มาแล้ว ปั๊มคู่นิชิน
ปั๊มคู่
คันนี้ service Red Baron ทั้งคันนะครับผมแล้วก็ยางหน้าหลังใหม่ น้ำมันเครื่องใหม่ ระบบหล่อเย็นใหม่ ตั้งวาล์วแล้ว หล่อจัด
เพิ่มความสว่างไฟหน้าด้วยสปอตไลท์คู่หนึ่ง แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นตาแมวตรงนี้
นี่
เพิ่มความ สว่างในเวลากลางคืนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปดูด้านหน้า นี่
ถือว่าโคตรหล่อคันนี้
มีสปอตไลท์ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็มีกระจก ปลายแฮนด์ จะเป็นคลาสสิกวินเทจอะไรได้หมดเลยวะปอน
ใช่
ได้ผมว่า
สปอร์ตได้นะ
สปอร์ตก็ได้ จะคลาสสิกก็ก็ได้
ก็ไปได้หลายแนวนะ
จะไปซิ่งก็โอ้โห
เมื่อกี้ปอนแต่งตัวอะไร
ฮะ
<laughs> หากินไม่ทันเลย แต่งตัววัยกลางคนยังขับเท่เลย <laughs> เป็นไงดูให้ยางดูให้ให้ดูยางหน้าหลังโอ้โห ก็คือ มีคนขับไอ้นี่เลยนะ ขับยกล้ออ่ะปอน นั่งนั่งเบาจัดเลยบอก feel เดียวกับ เอ็ม ที ศูนย์เก้าเลยแต่
เมื่อกี้ผมผมไม่กล้าไง
อ่าใช่แต่ปอนไม่กล้า
ใช่
ปอนไม่มีทักษะเดี๋ยวพี่ส่งให้ไปเรียน
<laughs>
โอ้โห
ใหญ่โตโลตัสจัด
ยัง จะส่งให้ปอนไปเรียนขับ กูส่งตัวเองเรียนภาษาอังกฤษก่อนไหม แค่ Triumph Speed Triple กูจะต้องสามรอบเลยมาเดี๋ยวค่อยมาดูเลขไมล์เลยอาจารย์
นี่เอ้ยผมให้ลืมให้ดูสปอตไลท์นะครับ
นี่
คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ
เอาเลขไมล์อยู่ไหนวะ
นี่ตรงนี้
อ๋อเรื่องครับ นี่นะครับแสงเข้าครับ อ่า
ย่าทำการสตาร์ทเลย ฟังเสียงดิเฮ้ย จานค่อมเลยดีกว่าอาจารย์ อาจารย์สูง
สูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักหกสิบห้า
ใช่
สองเท้าได้ไหม โอ้ยอีกทีอีกทีอาจารย์ แล้วนี่ขนาดท่อเดิมนะพร
เออเสียงแม่ง
เวลาเวลาบิดคันเร่งมันมีรอบมันมีบอกด้วยนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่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 อ่าอ่า
ไฟ
ใช่ลืมลืมให้ดู
shift light อ่าอ่า shift light
เอาหาอะไรป้องนะ
เงี้ยเงี้ย
อ๋อเห็น
รอ รอบเริ่มนิ่งอาจารย์ยกล้อให้ดูทีดิ
ไม่เอา
อาจารย์ยังกลัวเลย
แรง
แล้วให้พี่ตีครับพี่ตีบอกโหโคตรหน้าโคตรเบายกล้อได้เลยอ่ะ อาจารย์ยังกลัวขออนุญาตดับเครื่องเลยอาจารย์
เออ
ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรติดครบ
ครบ
โอ้ย ระหว่างผมพูดอาจารย์เปิดไฟเลี้ยวผมหน่อย
ได้
นี่ไงไฟเลี้ยว ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกระบบไฟครบระบบความร้อนอะไรปกติเป๊ะโอ้ย
โอ้ย
แต่ด้วยนะ
โอ้โหโคตรแต่ออดรถบรรทุกเลย
ผมว่าไอ้เบิ้ลเอาดีกว่า แล้วก็อย่าไปมีปัญหาใครอ่ะ
ถ้ามีบอกเลยนี่รถแองเจลิน่าจอลี่นะเว้ย
<laughs> ใช่
งงๆไว้ก่อนงงๆไว้ก่อนขี่รุ่นเดียวกันนะไม่ใช่คันนี้นะคือรุ่นเดียวกัน
เออ เป็นรุ่นเดียวกัน
จัดไปคันนี้ถือว่าขึ้นแท่น rare item แล้วนะ
เออ
ขออนุญาตเปิดราคาเงินสดอย่างเดียวนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นรถทะเบียนแท้นะปีศูนย์แปดทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด rare item แล้วอะ Triumph Speed Triple
เปิ้ลหกจุดห้า
หกเจ็ดห้า สามสูบโคตร rare เลย
ผมว่าพบพบเจอยากนะที่จะขับแบบว่าเจอแบบว่ารุ่นเดียวกันอ่ะ
ใช่บอกว่าตำนานที่ยังวิ่งได้ครับว่าได้
แบบว่าเป็น ดู ก็ได้หรือว่าไปสะสมก็ได้นะคันนี้นะ
เนอะใช่และคือที่เราหามาได้เพราะว่าอะไรนะพี่ชายผมทำกุแตกเรียบร้อยฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เขาเห็นแต่ท้องถนนนะ
ใช่เดี๋ยวให้อาจารย์
สะสม
ขับไปดูอีกที
อาจารย์ลองขับ
มาดูตัวจริงกันได้เนี่ยนะฮะรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC อาจารย์ยกล้อที่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรแอดแอด ARM UTCC
เนี่ยทรงขับมันก็เท่นะ นี่
จานแม่งเอาจริงว่ะ ลุงเงี้ยทะเลาะกับเมียดีกว่าขับรถเร็วดีกว่า
คือ เออ <laughs> เออทะเลาะกับเมียแล้วแบบว่าใจถึงไง
ใจถึง
อืม
เขาดื่มเขาดื่มสุรายาใจถึงอันนี้ทะเลาะเมียใจถึงเว้ย โหดูดิ เบรกยกล้อหลังอะยกล้อหลังอะ งึบโอ้โห
หน้าเบาจริง
เนอะช่วงหน้านี้จ้องจะเหินอยู่เรื่อยเลย
control รถง่ายนะแต่มัน control รถง่ายนะ
อืม control ง่ายแต่หน้าเบา จัดไปฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเท่านั้นศูนย์แปดเก้า หนึ่งสองหนึ่ง แปดสามศูนย์เก้าผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC มีสายมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับว่าส่วนของผมกับส่วนของลูกค้าส่วนไปที่ทางเดียวกันหรือเปล่าส่วนตัวผมคันนี้นะความหายากผมให้เก้าเลยนะความสมบูรณ์เอาไป แปดจุดห้า นะ
อืม
แปดจุดห้า ถึง เก้า ได้เลยนะกับปีเขาปีศูนย์แปดสภาพรถโอ้โหจัดไป หรือจะมาลองขับก็ได้นะรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรทัดนรสิงห์นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ บุ้มจบคลิปแบบไม่มีแบบบุ้ม
บ้า
<laughs> ต้องแบบว่าบุ้มแล้วให้ใครใส่เกียร์แง่ง <laughs>